ไม่อยู่บ้าน วันหนึ่งกับอีกคืนหนึ่งมาดูดูว่าไก่เราเป็นยังไงบ้าง สวัสดีน้องไก่เป็นยังไงบ้างเนี่ย อาหารยังอยู่ครับ พอดีไปธุระมา โอ้มีไข่แล้วมีไข่อยู่ในเล้าแล้วเดี๋ยวขอเปิดรั้วก่อน ร้องเนี่ยร้องจัง อาหารกับน้ำยังมีอยู่สบายดี ไม่มีปัญหาอะไร ออกมาแล้วออกมาจะออกวันนี้เข้ามาเก็บไข่กันไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง อ๋อถอยหน่อย โอเค อาหารกับน้ำยังเหลืออยู่ ไหนล่ะ ก่อนไปเก็บไข่ไปแล้วชุดหนึ่งครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง ขอไข่หน่อยครับขอไข่หน่อย โอ้โหบิน ก็ ไก่ถ้าใส่อาหารไว้ตุนไว้ครับถ้าไปใครจะไปธุระ ตรงไหนสักวันหรือคืนหนึ่งก็ควรจะตุนไว้นะถ้าใครไปหลายวันก็ต้องมีอย่างน้อยถังอาหาร2ถัง แล้วก็น้ำนี่จะเตรียมอย่างน้อย 2-3 เลยถ้าเรายิ่งไปหลายวันยิ่งเตรียมต้องเตรียมไว้เยอะๆนะครับไก่จะได้มีอะไรกินจะได้ไม่อด บินเก่ง วันนี้ก็ได้หลายใบอยู่ พอดี <coughs> วันนี้ก็เรามาถ่ายให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราจะทิ้งไก่ไว้ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจากที่ผมมาอยู่2 วัน 1 วัน 1 คืน เนี่ยใครอยากรู้ว่าไก่ตัวเองจะไข่หรือไม่ไข่นะครับให้จับตัวน้องน้องจะย่อเดี๋ยวผมจะจับให้ดูฟังเสียงตัวร้องก่อน เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยน้องจะย่อเนี่ยครับเนี่ยคือไก่ที่ไข่แล้วหรือพร้อมไข่แล้วนะน้องจะย่อตัวให้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยน้องจะย่อตัวนะแตะปุ๊บ เนี่ยจะย่อเนี่ยนะครับย่อเห็นไหมเห็นไหมเขาจะย่อตัวเลยเนี่ยเนี่ยคือไก่ไข่นะครับแต่ถ้าจับแล้วมันวิ่งหนีอย่างเงี้ยยังไม่ไข่นะครับ เนี่ยครับย่อครับจับปุ๊บจะย่อครับอันนี้ถ้าอย่างเงี้ยไม่ไข่ตรงนี้อาจจะไข่ไปแล้ว นี่ยังอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บไก่เข้าเล้าก่อนรู้สึกว่าเริ่มแตกตื่นกันแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ